โอ๊ย เกะกะไปหมดเลย เก็บให้หมด
แม่ทำอะไรอีกเนี่ยถือของเยอะขนาดเนี้ย เดี๋ยวกระดูกหักขึ้นมาซ่อมแซมยากนะแม่
จะกลัวทำไมแข้งขาแม่ก็ยังดีอยู่จะแม่แช่งแม่ทำไมเนี่ยแค่นี้สบายมาก
เฮ้ยดื้อจริงๆ
แม่ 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 แม่
ระวังนะครับระวังนะครับล้มไปตอนนี้แล้วก็ร่างกายขาดวิตามินดีขาดแคลเซียมกระดูกหักเลยนะครับอย่างกระดูกของคนเรานะครับจะมีการสร้างกระดูกให้แข็งแรงมากขึ้นแต่แรกเกิดจนถึงอายุราว30 ปีหลังจากนั้นจะมีการสลายของมวลกระดูกไปประมาณปีละ 0.5 ถึง 1% ครับแน่นอนครับยิ่งเป็นผู้หญิงหลังวันประจำเดือนแล้วก็การสลายไปของกระดูกจะยิ่งเร็วยิ่งขึ้นครับปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นจะเกิดพวกกระดูกบางกระดูกพรุนแล้วกระดูกหักครับเรามาดูกันครับว่าจะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างไรบ้างในการแก้ปัญหานั้นต้องเป็นการเตรียมตัวครับสะสมเสบียงของวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นในการสร้างมวลกระดูกครับเช่นการเสริมวิตามินดีการเสริมแคลเซียมและการเสริมโปรตีนให้เพียงพอแต่อาหารอะไรนะครับที่มีสิ่งเหล่านี้อยู่มากๆเรามาชมกันครับวิตามินดีพบมากในน้ำมันปลาตับไข่แดงเห็ดหอมปลาแซลมอนปลาซาดีนปลาทูน่าแล้วก็ผักผลไม้ต่างๆรวมทั้งชีสด้วยนะครับแคลเซียมพบมากในนมชีสโยเกิร์ตปลาเล็กตัวน้อยผักใบเขียวเช่นคะน้าผักกระเฉดเป็นต้นครับส่วนโปรตีนนั้นนะครับร่างกายต้องการประมาณสักวันละ 0.8 ถึง 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมเราจะเลือกโปรตีนชั้นดีครับเช่นโปรตีนเนื้อปลาไข่แดงหรือโปรตีนที่มีไขมันต่ำเป็นต้นดังนั้นจะกินอาหารนะครับกินให้ดีกินทั้งทีเอาให้ประโยชน์ครับ
ดีนะเนี่ยรับทันไม่งั้นนะแม่กระดูกหักแน่วิตามินแร่ธาตุเนี่ยก็ไม่ยอมกินเสริมซะด้วย
ขอโทษนะลูกแม่จะกินวิตามินเสริมแร่ธาตุที่คุณหมอแนะนำ แม่ไม่ดื้อแล้ว ไว้ใจได้
โอเค
โอเคแม่ไม่ดื้อแม่ไม่ดื้อ
โอเค
<laughs>